สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่ออนงานถักโครเชต์นะคะ คลิปนี้เรามาเจอกันในคลิปของ อ่าต่อดอกนะคะต่อดอก งานต่อดอกของ ลายสับปะรดใหญ่นะคะทีนี้คลิปนี้แม่อ่อนจะพาเพื่อนๆมาต่อดอกอดอกที่สี่กันนะคะดอกที่สี่กัน ดอกที่สี่กันนะคะเพื่อนๆแม่อ่อนก็ทำมาได้ถึงการต่อดอกแล้วนะคะทีนี้เราก็มา เริ่มกันเลยนะคะใน เราจะจับ ถึงไหนแล้วเนาะอ๋อถึงนี้นะคะ อ่าเราจะเริ่มต่อดอกสามแฉก ตรงนี้นะคะมันจะเป็นสาม สามสามมุมตรงนี้อยู่ ก็เดี๋ยวเราก็มาถักให้มันถึงตรงจุด ที่เราจะต่อดอกนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้า เราก็ยังวิ่งโซ่ห้าลงอยู่ในช่วงนี้นะคะในแถวที่สิบหกนี้เป็นแถวที่ จบนะแถวที่จบของดอกนะคะแถวที่สิบหกนะคะ จะมีอยู่ที่สิบหกแถวเราไม่ได้นับที่เราทำห่วงโซ่นะคะ ทำห่วงโซ่วงกลมขึ้นต้นเราไม่ได้นับนะคะ ก็จะเป็นอยู่ที่สิบหกแถว นะคะจากแม่อ่อนนับดูก็จะอยู่ที่สิบหกแถว เราจะเชื่อมต่อแถวที่สี่กันนะคะ ตัวนี้ข้ามเลยนะคะแถวที่สิบหกนี้ ดอก หรือว่าลูกของสับปะรดเราไม่ต้องทำโซ่นะคะ ตรงนี้ไม่มีโซ่ข้ามนะคะดึงมาเลย นะคะแล้วเราก็ยังใส่โซ่ใส่หลักที่สองหลักเป็นแถวที่สิบหกอยู่นะคะตรงนี้ หนึ่งสองสาม สี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ ห้า ตรงนี้เราก็ใส่ X ลงไปนะคะทำห่วงไปหนึ่งสองสามสี่ห้า นะคะ X ลงทุกห่วงเลยนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่าในจุดนี้เราได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดจะเป็นมุมแรกนะคะมุมแรกเราใส่เต็มนะคะเพื่อนๆ อ่ามุมแรกตรงนี้นะคะ อ่า มุมแรกเราเขาเรียกว่ามันเรามีสี่มุมใช่ไหมคะมุมที่หนึ่งนี้เราใส่ตรงอ่าแถวที่ที่เราจะเชื่อมต่อกันนี้ใส่ที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคือใส่เต็มนะคะใส่เต็มพอมามุมที่สอง อ่า เราก็จะมาเริ่มเชื่อมแล้วนะคะเริ่มเชื่อมต่อ มุมที่สองมุมแรกเราใส่เต็มเลยนะคะใส่เต็ม อ่ามุมที่สองค่อยมาต่อนะคะเพื่อนๆ หนึ่งสองสามสี่ ห้านะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้ามาถึงจุดมุมแล้วนะคะมุมที่เราจะจะต่อ ก็ให้เพื่อนๆลง ลงหลักสองหลักก่อนนะคะ แถวแถวกั้นหรือว่าแถวเชื่อมนะคะเชื่อมต่อดอก ตรงนี้ลายมันก็จะเป็นสี่แฉก เมื่อเราได้สองแล้วนะคะ ก็เพื่อนขึ้นโซ่ที่หนึ่งโซ่นะคะหนึ่งโซ่ แล้วก็ดึงงานนะคะดึงงานตรงงานเก่าเรามา ก็เชื่อมต่อไปนะคะเชื่อมเข้าไปตรงนี้นะคะตรงกลาง ตรงแฉกนะคะ เชื่อม X เลยนะคะเสร็จแล้วก็ให้โซ่หนึ่ง พันหัวเข็มนะคะ มาลง ในช่อง แถวของ งานใหม่ของเรานะคะอย่างนี้เลยนะคะ ทีนี้เราก็มา โซ่สาม เราก็ไป ไปเชื่อม แถวไปเชื่อมกับ ห่วงของงานเก่า แล้วก็ขึ้นโซ่สาม แล้วก็หันมาเชื่อมกับงานใหม่ของเรานะคะเชื่อมไปอย่างนี้เลยนะคะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เราใช้โซ่สามเป็นการเชื่อมต่อนะคะ อ่า งานเก่างานใหม่นะคะ ตรงนี้เชื่อมต่อสามมุมนะคะ มุมที่สี่ไม่ต้องเชื่อม มุมที่สี่ต้องทำให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาเชื่อมต่อนะคะ เชื่อมต่อมุมที่สองแล้วก็มุมที่สามแล้วก็มุมที่สี่นะคะ เชื่อมที่สามมุม มุมที่สี่เราต้องทำให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ แม่ออนใส่โซ่เท่าไหร่นะ ติดที่โซ่ห้า <laughs> ก็เลยต้องแบบวิ่งห้านี่เห็นไหม เกือบ เกือบไม่ดู หนึ่ง สอง สาม นะคะ <coughs> หนึ่ง สอง สาม โซ่สามนะคะ นับไปด้วยก็จะดี หนึ่ง สอง สาม เชื่อมต่อนะคะ เชื่อมตรงโซ่ อ่า ตรงห่วงโซ่เรานะคะ การเชื่อมต่อแม่ออนจะเชื่อมที่ใช้โซ่สามโซ่นะคะ แล้วก็ X ทุกห่วงสลับกันระหว่าง อ่า งานเก่ากับงานใหม่นะคะ ดอกที่เสร็จแล้วกับดอกที่เราจะมาเชื่อมนะคะ ตรงนี้จะเชื่อมเป็นสามแยกนะคะ สามมุม อ่า นะคะ หนึ่ง สอง สาม ทีนี้เราก็มาทำหลักใช่ไหมคะ หลักตรงนี้เราต้องทำที่งานเก่านะคะ เอ่อ ที่งานใหม่นะคะ งานเก่าเราทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว อ่า เมื่อเราใส่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตรงนี้ก็เป็น อ่า เป็นเชื่อมต่อของ ของลูกสับปะรดนะคะ เราก็โซ่หนึ่งเหมือนเดิมนะคะ โซ่หนึ่ง ไปเลยค่ะ งานเก่าของเราอยู่ไหนเอ่ย ก็มาเชื่อมนะคะ ด้วยการ X ลงนะคะ X ลงตรงแถวกั้นของงานเก่าเรา แล้วเราก็โซ่หนึ่ง เราก็พลิกกลับมานะคะ พันมา มาทำหลักที่งานใหม่เรานะคะ สองหลักนะคะ อ่า เราก็จะได้งานอย่างนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ อ่า ผ่านหัวเข็มแล้วเรามาเลยนะคะ มาที่ฝั่งทางนี้ของลูกสับปะรดนะคะ แถวกั้นฝั่งนี้ที่ลูกสับปะรด อ่า ใส่ไปสองหลักเลยนะคะ อ่า ใส่ไปสองหลักเสร็จแล้วค่อยโซ่หนึ่ง แล้วก็มางาน อ่า ใหม่ของ งานเก่านะคะ ชิ้นงานเก่า เราก็ล้วง X เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ แล้วก็โซ่หนึ่ง พันหัวเข็มมา เราก็มาทำหลักใน แถวกั้นของงานใหม่เรานะคะ อ่า อย่างนี้เลย อ่า เมื่อเราทำตรงนี้เสร็จแล้วเราก็โซ่สามนะคะ ไปเลยค่ะ อ่า ไปล้วงที่ห่วงของงานเก่านะคะ แล้วก็โซ่สาม เราก็กลับมาที่งานใหม่เรา แล้วก็โซ่สาม อ่า เราก็ไปที่งาน เก่า หนึ่ง สอง สาม งานเก่างานเดิมก็ได้นะคะ อ่า ดอกเก่าดอกเดิมก็ได้นะคะ อ่า แล้วให้เข้าใจกัน อ่า อย่างนี้เลยนะคะ ทีนี้ก็หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้จะเป็นดอกที่สี่นะคะ ต่อสามมุม หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้เป็นชุดเรสนะคะ สีส้มอิฐ สวยเอาเรื่องเลยนะคะ ออกแดดมันจะวาววับเลยเลยนี่ <laughs> อ่า นะคะ เราไปถึงไหนแล้วดูก่อน อ่า มุมนี้นะคะ เราก็จะเข้ามามุมนี้ ทะแยงตรงนี้ นะคะ เราก็จะเริ่มเข้าตรงนี้นะคะ อ่า นี่เลยนะคะ อ่า เราไปต่อนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ก็มางานตรงนี้ ใช้ต่อด้วยโซ่สามนะคะ X นะคะ หนึ่ง สอง สาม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  มาค่ะ มุมตรงนี้มุมที่สำคัญนะคะ มุมสี่แฉกของเราเลยนะคะ อ่า เราก็ อ่า ใส่ ใส่หลักที่งานใหม่ของเรานะคะ ใส่หลักสองหลัก แล้วเราก็มาโซ่หนึ่ง มาเลยค่ะ ตรงนี้ มุมนี้เราจะใส่ยังไงเอ่ย นี่นะคะ เขาจะเป็นสามแฉกของเขาอยู่นะคะ ที่เราทำมา ที่แม่อ่อนทำมา ทีนี้เราก็มาใส่ลงไป จิ้มลงไปนะคะ กะจิ้มให้มัน ให้มันได้แฉกนะคะ มันจะได้สวย เราจะจิ้มตรงไหนดี ชุดนี้ปกติแล้วถ้าแม่ออน อ่า ทำ ถ้าไม่ได้ตามแบบของเขานะคะ แม่ออนจะทำโซ่ให้มัน ให้มันเยอะตรง ตรงที่เราต่อนะคะ มันก็จะได้เป็นรูปวงเดือนอีกนะคะ แต่ตรงนี้เรามา เรามาทำตามโจทย์ที่เขาให้มา เสร็จแล้วเราก็โซ่หนึ่งนะคะ มา อ่า ได้อยู่ เราก็มาใส่หลักในงานใหม่ของเราสองหลักนะคะ เสร็จแล้วเราก็โซ่สามไปเลยค่ะ เราก็ไป อ่า ล้วงงานเก่านะคะ ในช่อง หนึ่ง สอง สาม ในห่วงของเขานะคะ แล้วก็มาล้วงงานใหม่นะคะ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม ทำโซ่ เราก็ไปล้วงงานเก่า หนึ่ง สอง สาม มาค่ะ สลับไปสลับมานะคะ งานเก่างานใหม่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โซ่สามนะคะ เพื่อนๆ นะคะ ก็จะเริ่มเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วนะคะ วิธีต่อดอกนะคะ เราจะเอาไปขยุมไว้นะคะ เราต้องทำให้เป็นลายนะคะ ทำลายไม่ยากนะคะ ถ้าเราทำทุกดอกให้มันโซ่หรือว่าห่วงเสมอกัน แล้วเราก็จะต่อดอกง่ายมากนะคะ ต่อเสร็จเก็บส้นไหมให้เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ อย่าเก็บทีหลังนะคะ งานมันจะเซ็ง เสร็จแล้วก็เก็บเลยนะคะ ถ้าเรากะว่าเราจะไม่รื้อเราเก็บเลย <laughs> ถ้าเราคิดว่าเราจะรื้ออยู่ <laughs> เราอย่าเพิ่งเก็บ ถ้าแม่อ่อนเก็บส้นไหมแล้วแม่อ่อนจะปวดหัวมากเลย เวลาเราต้องแบบ เราต้องได้รื้อ แต่แม่อ่อนก็จะมีจุดที่แม่อ่อน อ่ารู้ว่าจุดไหนที่เราเริ่มต้นแล้วเราไปจบตรงไหนเรารู้เราก็ไม่ได้งงหายากนะคะ อ่า อย่างนี้เลยนะคะ ทีนี้เราก็มาถึงจุดสุดท้ายแล้วนะคะ ตรงนี้ เราก็มาใส่ที่ สองหลัก ตรงแถวกั้น อ่า แถวของ แถวกั้นของลูกสับปะรดนะคะ และโซ่หนึ่งก่อน อ่า ไปฝั่งนี้นะคะ ก็ไปตัก เอาตรงนี้นะคะ อ่า เอ็ก ก่อน แล้วก็มาโซ่หนึ่ง ข้ามมา ดอกใหม่ของเรานะคะ มาใส่ มาใส่หลักสองหลักนะคะ อ่า อย่างนี้เลย เสร็จแล้วเราก็พันหัวเข็ม เราข้ามมา ดอกใหม่ของเรานะคะ ข้ามมาฝั่งนี้ ขานี้นะคะ ใส่ที่สองหลักก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็โซ่หนึ่ง เราค่อยไป X เอาที่ดอกเก่าของเรานะคะ ดอกเก่า อ่า X เลยนะคะ แล้ว ก็โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ พันหัวเข็มมาทำหลักใน ดอกใหม่ของเรานะคะ อ่า อย่างนี้เลย เสร็จแล้วเราก็โซ่สาม เพื่อเราจะไปวิ่งโซ่ต่อเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม ทำเหมือนเดิมนะคะ ไปกลับ หนึ่ง สอง สาม วิ่งโซ่สามนะคะ ในการ ในการต่อดอก หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มา X นะคะ X ลงตามช่องงานเก่างานใหม่เราเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเย็บติดกันนั่นแหละค่ะ ง่ายๆ ตรงนี้เรามาถักเชื่อมต่อ ถ้าเป็นภาษาจักรเขาก็จะบอกว่าเย็บติดกัน <laughs> ภาษาถักก็จะบอกเชื่อมต่อนะคะ นี่เราเชื่อมต่อ หนึ่งสองสาม มาตรงมุมสุดท้ายแล้วนะคะจุดสุดท้ายแล้วนะคะ มุมสุดท้ายของเรา นี่คือวิธีการต่อดอกอ่าให้มันต่อมุมต่อดอกที่สี่มันจะต่อที่สามแฉกนะคะ อ่า หนึ่งสองสาม แล้วก็หนึ่งสองสามมานะคะ อ่าตรงนี้ดอกดอกใหม่เราเนาะ อ่าเราก็มาใส่หลัก นะคะใส่หลัก สองหลักแล้วก็โซ่สอง อ่าโซ่หนึ่งไปล้วงเอา ในงานงานเก่าเรานะคะแล้วก็โซ่หนึ่ง พันหัวเข็มมา ก็มาทำหลักในงานดอกใหม่ของเรานะคะดอกที่เราทำอยู่ปัจจุบัน อ่าเสร็จแล้วนะคะอ่ามุมเราได้ครบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เราก็จะมาถึงตรง ปิดงานเรานะคะ ปิดงานเราก็ตรงนี้จะเป็นอ่า จุดที่เราเริ่มต้นนะคะจุดปิดงาน เราก็โซ่ไปเลยค่ะสามสี่ห้า มุมนี้ต้องโซ่ห้านะคะเป็นปัจจุบันหรือว่าเป็นปกตินะคะ เพราะว่าเราผ่านการต่อดอกมาแล้วนะคะ ตรงมุม ตรงมุมอ่าตรงมุมงานของเราตรงนี้เราต้องใส่โซ่ห้าเหมือนเดิมนะคะอันนี้จะเป็นงานปกตินะคะ นี่เลยหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้านะคะอ่า หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วเราก็มาทำหลักนะคะ สองหลัก ให้โซ่กั้นสองก่อนนะคะแล้วก็ทำหลักลงที่เดิม สองหลักนะคะ เสร็จสมบูรณ์นะคะอ่าทีนี้เราก็มา จิ้มตรง จุดจบของเรานะคะเราก็มาจิ้ม ดึงมาเลยนะคะแล้วก็ โซ่ปิดอีกทีหนึ่งนะคะนี่คือการปิดงานเลยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆก็ได้มาสี่ดอกแล้วนะคะสี่ดอกสี่แฉกสี่มุมของเรานะคะหนึ่งสองสามสี่นะคะตรงนี้ได้สี่ดอกแล้วนะคะ <laughs> อ่าคลิปนี้แม่ออนขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะคะ อ่า ใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะกดติดตามกดกระดิ่งกดสับตะไคร้ให้แก่แม่ออนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ